เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ EYRS Channel นะฮะ ก็หลายๆคนคงรู้นะครับว่าเกมนี้คือเกม Angel Prime นั่นเองครับผมผมไม่อ่านอย่างนี้แหละผมไม่รู้เหมือนกันนะก็หลายๆคนก็คงคงเคยดูนะฮะ ก็ ก็นี่เป็นคลิปแรกของ <laughs> Channel ใหม่นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่อยู่ๆก็มาเปลี่ยน channel นะครับ เนื่องจากการเกิดเหตุที่เข็มขัดสั้นนะครับ คาดไม่ถึงนั่นเองครับเอาละครับ เราจะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ ท่านต้องการที่จะข้ามบทนำหรือไม่ อ่า ไม่ข้าม จะเล่นบทนำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนถูกลิขิตมาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนถูกกำหนดไว้ ด้วยเพียงสิ่งเดียวสิ่งเดียวที่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด ระบบชะตากรรม ฝน เม็ดฝนที่ร่วงโปรยปรายมาแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดผมยืนมองดูอนุสาวรีย์ชัยภูมิ สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศอันมีอันน่าภาคภูมิใจของชัยชนะต่อฝรั่งเศสในสงครามอินโดจีน วันที่สยามเอาชนะพวกฝรั่งล่าอาณาอาญานิคมได้ อีกทั้งยังเป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของเมืองหลวงประเทศนี้ทั้งๆที่มีความสำคัญขนาดนี้ จะมีสักกี่คนนะที่จะรู้ ผมนึกสงสัยในใจ ระหว่างนั้นเม็ดฝนยังคงโปรยปรายลงมาเรื่อยๆ โดยไม่มีทางที่ ไม่มีท่าทีว่าจะหยุดหย่อน ถ้าผมอ่านติดขัดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมยืนมองเม็ดฝนนั้นและคิด หนึ่ง ครั้งหนึ่งผมเคยได้ยินปรัชญาที่ว่าชีวิตคนเรานั้นก็เปรียบเสมือนเม็ดฝน ถือว่า เอ้ย ขอโทษครับ ถือกำเนิดจากฟากฟ้าเดียวกัน แต่แบ่งแยกกันยามร่วงหล่น สุดท้ายก็กระทบกับพื้นไหลรวมกันกลายเป็นสายธาร หวนคืนสู่หนึ่งเดียวกันอีกครั้ง ทำไมหนอ คนเราถึงต้องแบ่งแยกและแก่งแย่ง สายตาผมเหลือบมองดูผู้คนที่เก่งแย่ง กันหาที่หลบฝน ผู้ชายตัวโตยืนเบียดคนที่ตัวเล็กกว่า น่าหน่าดีเมืองนี้คงจะแคบเกินไปกระมัง กระมัง กระมังอ่าโอเคครับ หรือที่จริงแล้วน้ำใจนั้นแคบกว่า ยังไม่มีทีท่าว่าฝนจะหยุดตก ผมเองก็คงได้แต่รอ รอ ต่อไป ภายใต้ชานชาลาของป้ายรถประจำทาง ผมมองเห็นรถประจำทางคันแล้วคันเล่าที่จอดเทียบท่า และบรรดาผู้ที่ยืนรอคอยต่าง กรูกันอ๋ออยู่อออยู่หน้าประตูเพื่อ แย่งกันขึ้นไปหาที่นั่ง หลีกทางให้คนลงก่อนครับ เสียงของพนักงานเก็บค่าโดยสารตะโกนดังเป็นระยะระยะ ดีแต่แก่งแย่งกันเหมือนสัตว์ป่าผมคิดด่าคนพวกนั้นในใจ ถ้ารู้จักรอคอยเข้าคิวกันดีๆทุกคนไม่ต้องทนเปียกฝนเพราะแย่งกันขึ้นรถจนขึ้นไม่ได้แบบนี้ เรื่องง่ายๆแค่การรอคอยและเสียสละแบบนี้ทำไมถึงไม่เข้าใจกันสักทีนะ ผมเบนความสนใจของตัวเองกลับมาที่สวน ร้านค้าด้านหลัง ส่วนนะครับขอโทษครับส่วนร้านค้าด้านหลัง ที่คนแออัดน้อยกว่า ที่ซึ่งชะตากรรมของผมได้ถูกระบุไว้แล้ว วันนั้นวันเสาร์ที่สองมิถุนายน พี่คะ ตื่นได้แล้วพี่คะ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความมืด พี่คะ ตื่น มันสายแล้วนะ เธอกำลังเรียกผม ผมเริ่มรู้สึกรำคาญ พี่คะ สายแล้ว ฟังจากน้ำเสียงแล้วดูท่าความอดทนของเธอกำลังจะหมดสิ้น ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ อรุณสวัสดิ์ ไม่ต้องมาอรุณสวัสดิ์เลยนะ รู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้วครับพี่ พี่ปราบ ไม่มีตั้งชื่อตัวละครมั้งเหรอโอ้โหทำไมต้องเป็นชื่อตัวเองแล้วไม่ได้เลย นะครับ อืม ไม่รู้สิ เก้าโมงแล้วเก้าโมง ฮะ ทำไมไม่ปลุกพี่เร็วกว่านี้ ฟ้าพยายามเรียกพี่ตั้งแต่แปดโมงตอนแปดโมงแล้วแต่พี่มัวแต่นอนขี้เซาอยู่นั่นแหละ เนาะมันมีตั้งค่าผมตั้งชื่อไหมเนี่ยโอ้ยช่างไม่เข้า อันนี้จริงๆเลย ฟ้าน้องสาวผมพูดด้วยท่าทางโกรธ ฟ้าจะลงไปรอข้างล่างนะ พี่ก็รีบๆหน่อยแล้วกัน พูดจบฟ้าก็รีบเดินออกจากห้องไป ตึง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 ผมไม่ต้องพูดตรงผมอันนี้ผมคงไม่ต้องพากย์หรอกมั้งเนาะมีเสียงให้ฟังละ เสียงลงบันไดอย่างรุนแรงสะสะท้อนถึงอารมณ์โกรธของฟ้า เอาละ เวลามีไม่มากแล้วผมคิด เสื้อเสื้อไหนเสื้อ ผมเปิดหรือตู้เสื้อผ้าค้นหาเสื้อนักศึกษาตัวสีขาว ต่อไปก็กางเกงถุงเท้า จัดการจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าของตัวเองอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนแล้วไงหรืออาบน้ำผมนึกขึ้นได้แล้วรีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำไปรีบวิ่งเข้าห้องน้ำไป ผมอาบน้ำอย่างรวดเร็วด้วยเวลาไม่ถึงสิบนาที พี่คะหลับอีกหรือไง เสียงของฟ้าตะโกนดังขึ้นมาจากชั้นล่าง เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ตะโกนลงไปใส่เสื้อผ้าไป เอาละเสร็จละ ต้องไม่ลืมที่จะหยิบ เอาเป้สัมภาระขึ้นสะพายหลังและออกจากห้อง ผมรีบวิ่งตรงไปที่บันไดแล้วลงชั้นล่างอย่างรวดเร็ว โอ้ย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 จะไหวไหมเนี่ย พี่ไม่ลืมอะไรแน่นะ อืมนั่นสิลืมอะไรหรือเปล่า ขอคิดก่อน อืม คิดว่าลืมอะไรสักอย่าง เอ๋ เร็วรีบกลับขึ้นไปเอาเลยพี่ ฟ้าจะรอแค่ห้านาทีนะ ฟ้าพูดด้วยท่าทางโมโห ผมตัดสินใจที่จะวิ่งกลับขึ้นไปชั้นบนอีกครั้ง โอ้เหนื่อยตายอย่างนี้ ผมวิ่งตรงไปที่ประตูห้องของตัวเองแล้วเปิดมันออก เอาล่ะ ลืมอะไรกันนะ หนังสือเรียน หนังสือเรียน เออ ลืม วันนี้ เรียนปรัชปรัชญานี่นะ ช่างมันเถอะ เอาละ รีบกลับลงไปชั้นล่างดีกว่า ผมคิด ผมเดินตรงกลับไปที่ประตูแล้วเปิดมันออก อืม แม่งเราจะขึ้นมาทำไมวะเนี่ยกูตายเถอะ รีบวิ่งตรงไปที่บันไดแล้วลงชั้นล่างอย่างรวดเร็ว พี่ไม่ลืมอะไรแน่นะ นั่นสิ ลืมอะไรหรือเปล่า ยังจะคิดดูก่อนอีกเหรอเสื้อผ้า อาบน้ำ หนังสือเรียน อืม ช่าง ช่างมันเถอะ ผมพยักหน้า งั้นก็รีบไปเถอะ ไปกันเถอะ อืม ฟ้าเดินตรงออกไปที่ประตูและเปิดมันออก โดยที่มีผมตามออกไปติดๆ อากาศดีจัง ฟ้าแหงนหน้ามองท้องฟ้าอย่างสดใสและเอ่ยขึ้น เช้าวันนี้สดใสจริงๆนะ แน่ละ ถ้าไม่มีเรียนตอนเช้าผมยังคงนอนหลับอยู่บนเตียงอย่างสบายอารมณ์ ตอนนี้มันสายแล้วนี่ ลืมซะสนิท ผมรีบวิ่ง ไปข้างหน้าทันที เดี๋ยวสิครับพี่ ฟ้าตะโกนไล่ตามหลังผม ทีนี้ล่ะรีบวิ่งเชียว ฟ้าบ่นด้วยท่าทางไม่สบอารมณ์นัก ถ้าไม่รีบเดี๋ยวก็ไปไม่ทันกันพอดี ฟ้าว่าพี่น่าจะตื่นให้เร็วกว่านี้นะ ฟ้าเหน็บๆผมเรื่องที่ผมตื่นสายวันนี้ จริงของเธอ ถ้าไม่มีฟ้าผมคงไปสายนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ว่าแต่วันนี้พี่ปากไปแล้ว จะเข้าเรียนจริงๆเหรอ ฟ้าพูดเหมือนเหน็บผมอีก เป็นหนที่สอง วิชาเรียนวันนี้คือปรัชญาวิชาปรัชญาเป็นวิชาพื้นฐานที่ผมค่อนข้างถนัดแน่ละ แค่ผมอ่านหนังสือเองก็เข้าใจได้ทะลุปรุโปร่งจนหมดแล้ว แล้วเพราะเป็นแบบนี้แหละ ที่ทำให้ผมไม่ค่อยอยากเข้าเรียนวิชานี้เท่าไหร่ โชคไม่ดีนัก วันหนึ่งผมโดดเรียนวิชานี้ ฟ้าเจอผมตอนกำลังโดดพอดี ซ้ำร้ายยังเอาเรื่องนี้กลับไปเล่าให้พ่อแม่ฟัง ผสมกับเรื่องที่ เธอแต่ง ผมก็เลยรับและรับเละ และ <laughs> ต้องคอยระวังไม่ให้ฟ้าจับได้อีก แอบคิดนิดนินทาอะไรฟ้าอยู่ในใจงั้นเหรอ เปล่านี่ <laughs> นี่เติมเองนะครับ ไม่ต้องใส่ใจ ผมปฏิเสธทันที ไม่รู้ล่ะ ถ้าพี่ปาดโดดข้ามนี้อีกรับรองว่าเป็นเรื่องแน่ ผมคิดว่าผมกำลังถูกฟ้าขู่ ต้องรีบหาทางหลบทางออกจากสถานการณ์แบบนี้ คิดได้ดังนั้นผมจึงรีบ เริ่มต้นออกวิ่งอีกครั้ง ในที่สุด ผมก็มาหยุดอยู่ที่หน้าป้ายรถเมล์หน้าหมู่บ้าน อันนี้ได้ยินเสียงฝีเท้าของฟ้าวิ่งได้ตามมาติดๆถ้ามัน ใช่อย่างที่ผมคิดไว้แล้วก็ พี่คะรอด้วย โอ้ยสัมผัสอย่างรุนแรงที่และคอผมก็ ถูกล็อกเอาไว้ด้วยวงแขนเดียวขาว ฟ้าปล่อยก่อนพี่หายใจไม่ออก ผมบอกกับฟ้า บู ปล่อยก็ได้ ฟ้าทำหน้าเหมือนไม่พอใจเท่าไหร่นักที่ผมขอให้เธอปล่อยมือออก สำหรับผมแล้วแรงกอดของฟ้าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไร แต่มันคงไม่ดีนักที่คนทั่วๆไปจะไม่เห็นผมกับฟ้านัวเนียกันแบบนี้ หลาย หลายต่อหลายครั้งที่ผมและฟ้ามักจะถูกเข้าใจผิดบ่อยๆว่าเป็นคู่รักกันซึ่งมันทำให้ผมนั้นค่อนข้างลำบากใจ และผมเองเชื่อว่าฟ้าเองก็คงรู้สึกแบบเดียวกับผม พี่ปาดคอแอแค่ถูกรัดคอนิดเดียวก็บ่นซะละ ฟ้าบ่นเชิงตัด พ่อ ตัดพ่อ ต่อว่า ที่จริง ต่อให้ฟ้ายืนบนตัวพี่พี่ก็ไม่รู้สึกหนักอะไรหรอก ผมบอกไปแบบนั้น ถ้าแบบนั้นเมื่อกี้พี่ปาดบ่นทำไมล่ะ บู บู เสียงร้องบูยาวยาวของฟ้าแสดงถึงอารมณ์ไม่พอใจของเธอเวลาที่ฟ้าไม่พอใจมัก ทำแบบนี้เสมอจนเป็นนิสัยประจำตัวของฟ้าไปเสียแล้ว พี่ก็รู้นี่เราสองคนไม่ใช่เด็ก ไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆกันแล้วนะ ผมพยายามอธิบายแบบอ้อมๆ พี่ปาดอายละสิ อายพี่มีอะไรต้องอายพี่เป็น พี่เป็นอ๋อฟ้าเป็นน้องสาวพี่โอ้แม่งเอ้ยอ่านผิดไงโอ้ก็ต้องขอไปด้วยนะครับเพื่อ <laughs> คือผมเป็นอย่างนี้นะก็ชอบ แบบจินตนาการคำพูดด้านหน้าก็พูดไปก่อนเลยยังไม่ได้ทันได้อ่านเลยนะฮะ ปากแข็ง พูดจบฟ้าก็โผล่เข้ากอดผม โอ้ยรุนแรง <laughs> ผมพยายามดิ้นรนแล้วดันฟ้าออก ฟ้าไม่ปล่อยจนกว่าพี่ปาดจะยอมรับ ฟ้าคงยังยืนยันที่จะกอดผมอยู่แบบนี้ ดูเหมือนว่าผมจะแพ้ซะแล้ว เอาเถอะยอมก็ยอม ก็ได้ก็ได้ อายชาวบ้านเขาหน่อย ฟ้าผลักออกจากผม ยอมซะตั้งแต่แรกฟ้าก็ปล่อยนานแล้ว พี่ลำบากใจนะ ผมตอบว่าฟ้าที่เล่นอะไรไม่เข้าเรื่อง ลำบากใจตรงไหนนะพี่ หรือว่าแน่นอนฟ้าต้องถาม เจ้าคำถามนี้อีกแน่นอน พี่ปาดกลัวสาวที่พี่แอบเลงไว้จะมาเห็นตอนอยู่กับฟ้า เห็นแล้วไง ชักจะเป็นกันเชียร์กันใหญ่แล้วผมคิด ไม่ใช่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 เด็ดขาด ผมปฏิเสธเสียงแข็ง คิดหรือว่าฟ้าจะเชื่อพี่ปาดนะ สถานการณ์นี้เริ่มแย่เข้าไปใหญ่แล้ว ที่ผมกลัวที่สุดก็คือฟ้าจะเอาเรื่องที่คิดเองเอาเองไปเล่าให้พ่อกับแม่ผมผมฟัง เอี๊ยดเสียงรถนะครับ <laughs> เสียงรถประจำทาง จอดเทียบท่า กับป้าย ระฆังช่วยชีวิตผม แล้วไอ้ระวังระฆังช่วยชีวิต ผมคิดเอ้ยโอเค รถเมล์มาแล้วพี่ไปละ ผมรีบวิ่งขึ้นรถประจำทาง พี่คะรอด้วย ฟ้าวิ่งฟ้าวิ่งตามผมขึ้นมาบนรถติดๆ อนุสาวรีย์ชัย เอียด เสียงเบรกรถรถประจำทางคัน ที่ไปมหาวิทยาลัยของผมเทียบท่าพอดี ผมรีบวิ่งขึ้นรถประจำทางคันนั้นโดยที่มีฟ้าตามขึ้นมาติดๆ ถึงสักที ฟ้าพูดขณะที่เธอเดินลงจากรถประจำทาง หน้ามหาวิทยาลัยแต่วันหยุดแบบนี้ช่างเงียบเหงา โชคดีจังที่ยังเหลืออีกตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงไง ใช่โชคดีที่มาทัน แต่ว่าพี่เข้าเรียนหลังฟ้าอีกสองชั่วโมงนะ ผมบ่น แต่ว่าฟ้าก็ ดีกว่าปล่อยให้พี่ปาดหลับยาวจนเรียนไม่ทันนะ นะเออโอ้โอ้ ผม คำพูดของฟ้าทำให้ผมเถียงไม่ออก ใช่เถียงไม่ออกเลย ฟ้านั้นฉลาดและรู้วิธีดักทางของผมแทบทุกอย่างฉลาดจนน่ากลัวครับน่ากลัวก็สิ่งที่ดีนะ ผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมจะต้องรีบสลัดฟ้าให้หลุดก่อนที่ จะวางแผนวันว่าวันนี้ผมจะแอบโดดหลบอยู่แถวไหนดี และแน่นอนมันต้องเป็นสถานที่ที่ฟ้าคาดไม่ถึง ผมคัดสั้นเลยครับคาดไม่ถึง คิดได้ดังนั้นผมจึงเอ่ยปากชวนฟ้าเดินเข้าไปในมหาวิทยาลัยวิทยาลัยนะฮะ นั่นแหละฮะ พี่ว่าเรารีบเดินเข้าไปในวิทยาลัยกันก่อนดีกว่า อืมอ่ะอืม วันนี้คนน้อยจัง ฟ้าเปยขึ้นแล้วหันมองไปรอบๆตัวเองของตัวเธอเอง ทำเหมือนกับว่าไม่เคยเห็นไม่เคยมาที่วิ ที่มหาวิทยาลัยในวันหยุดแบบนี้มาก่อนนี่แน่ใจเหรอวันหยุดวันนี้พี่ปาดดูท่าทางไม่ค่อยร่าเริงเลยนะ ถูกแล้วน้องพี่ คนมันอยากจะนอนนี่นะ ก็จริงนะตอนนี้ผมก็ง่วงนะเนี่ยนอนดีกว่าผมไม่ใช่แล้วนะ ว่าแต่ฟ้ายังไม่ไปเข้าเรียนเหรอเดี๋ยวก็ไปไม่ทันหรอกนะ ทำไมล่ะ หรือว่าพี่ปาดวางแผนจะไล่ฟ้าให้ไปไกลๆโอ้ยอย่าทำตามแบลใส่เราได้โปรด ดันที่ รู้ทันด้วยอีก แม่น้องชอบตัวแสบเลย เปล่าเปล่าพี่ไม่อยากจะถูกคุณพ่อคุณแม่ดูอีกเพราะ เปล่าพี่ไม่อยากจะถูกคุณพ่อคุณแม่ดูอีกเหรอ ฟ้าเราเรียนผม นี่หัดล้อเลียนแล้วหรือเนี่ย เอาล่ะฟ้าจะยอมเชื่อพี่สักครั้งก็ได้ แต่จำไว้นะว่าฟ้า รู้ว่าพี่ปาดแอบโดดแล้วก็โดน พี่ไม่กล้าหรอกเชื่อพี่ดิ <laughs> ไปสักทีเถอะผมจะได้มีโอกาสแวะไปงีบต่อ เนี่ยมีแวะด้วยโอ้โหโคตรโฉดแต่เป็นพวกผมก็แวะเหมือนกันเนี่ย ฟ้าเชื่อค่ะฟ้าเชื่อ และดูหน้าสีหน้าเหมือนไม่เชื่อบู โอ้แม่งอย่าลากเสียงเลย ไปแล้วนะคะแล้วอย่าโดดเรียนนะ ฟ้าเดินแยกจากผมขึ้นอาคารเรียนใกล้ๆกันนั้นไป เอาละเสรีภาพกลับคืนสู่ปวงชนอีกครั้ง ผมทำอะไรต่อไปดีนะ หาที่สงบสงบนอนหลับสักงีบดีกว่า ผมค่อยๆเดินไป เรื่อยๆตามทางเดินในมหาวิทยาลัยเพื่อค้นหาที่นอนนั่นเอง เจอละผมคิด ผมเดินตรงไปยังมุมหนึ่งของสนามหญ้าที่มีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ แต่หลังจากนั้นผมก็ค่อยๆค่อยๆนั่งลงเอาเป้สัมภาระมาวางแทนหมอน ผมค่อยๆปิดตาลงอย่างช้าๆหนึ่งสองสาม เสียงคนเสียงคน ใส่ต้องใส่เสียงคนดีกว่า นี่ เสียงหนึ่งดังขึ้นมาในความมืดนี่นายน่ะ เสียงนั้นกำลังเรียกผม นี่จะตื่นดีๆหรือจะให้ฉันใช้กำลัง เสียงนั้นของผม โอ้ไม่โคตรไม่ธรรมดานะครับผมเริ่มค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆเพื่อมองดูเจ้าเสียงเจ้าของเสียงนั้น อืมอรุณสวัสดิ์ เอาใหม่ใหม่ใหม่ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์ครับ ผู้หญิงคนหนึ่งนั่นแหละคุ้นๆนะผมคิด เป็นไงหลับสบายดีไหมคะคุณปาด สบายดีครับเพราะแต่คุณคือ เออโอ้ยเจ็บ ผู้หญิงคนนั้นชกผมอย่างรุนแรงไง ตื่นเต็มที่หรือยัง ผู้หญิงคนนั้นถามและทำท่าเหมือนว่าจะชกอีก ผมต้องรีบนึกให้ออกว่าเธอเป็นใครก่อนที่ผมจะเดือดร้อนมากกว่านี้ คิดสิคิดสิเร็ว ความทรงจำของผมค่อยๆปรากฏออกมาอย่างรวดเร็ว แม่งเอ้ยจำได้แม่นมาก ผมไม่มีทางลืมเธอได้อย่างแน่นอน อย่ามีอะไรเหรอ นึกออกไวดีนะ ฉันละเชื่อจริงๆเลยว่านายจะเบลอขนาดนี้ลืมหน้าฉัน กายาพูดด้วยน้ำเสียงเงียบๆเรียบๆโอ้เงียบๆคิดได้ไงเนี่ย ผมรีบลุกขึ้นยืน ฉันละเชื่อจริงๆเลย อ๋อเขาไม่ได้ลากเสียงนี่หว่าต้องฉันละเชื่อจริงๆเลย กัลยาบ่น ผมละไม่อยากจะเจอเธอเลยจริงๆถ้าเลือกได้ขอเป็นฟ้าดีกว่า ว่าแต่ มาดำดนมาหากับผม มีกันใดหรือขอรับ ทำเป็นเล่นลิ้นอีกนะ เออผมคิดผิดไปแล้วครับได้โปรดอย่าทำร้ายผมเลยนะครับ ผมรีบเดินไอ้พี่ผมรีบขอโทษโดยไว โดยเก่งอาญานะน่ากลัวจริงๆนี่นายปาด อย่าลืมนะว่านายสัญญาอะไรกับฉันไว้สัญญาสวยละสัญญาอะไร ผมนี่นึกไม่ออกเลยครับขอโทษนะเรานึกไม่ออกจริงๆเออนายนี่นะ ก็ที่ว่าจะให้คำตอบฉันเนี่ยแหละว่าอาทิตย์หน้าว่างจะไปช่วยงานที่บ้านฉันหรือเปล่า แต่ ท่าทางจะเรื่องสำคัญแท้ ผมลืมได้ไงเนี่ย ว่าไงล่ะตกลงจะไปหรือไม่ไป พี่คะ โอ้ งานเข้าแล้วฟ้าเดินผ่านมาพอดี และครั้งช่วยชีวิตผมผมคิด เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวผมหอบแป๊บนึงผมตื่นเต้นมากนะครับ เอ๊ะอ้าวไม่ใช่อะ จุดจุดจุดไม่มีบทพูดนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะก็ เนื้อเรื่องก็กำลังเข้มข้นนะแต่ผมก็ต้องขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วผมจะมาต่อให้ดูกัน part หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ